เรียกต่อเพลงแบบหักคอ
กับพี่บูลโปรเจกต์นะครับรุ่งเรืองคาร์ดิโอ ช่างนายดีไซน์ซาวทีมงานสายเมา พี่เก๋สปีดแบ็คโบ ผลิตภัณฑ์ลำโพงเสียงกลางซับบูเวอร์สปีด พี่เก๋แกบอกว่าขอหนึ่งที เก๋สปีดบางพูครับ เจ้าพ่อลำโพงเสียงกลางซับบูเวอร์ต้องสปีดบางโพ กับพี่เก๋ครับ อันนี้ราคานั้น1,000 <laughs> โอ้โห กับพี่เก๋ด้วยครับ ราชอาร์ต เทวดาเมืองช้างครับเก่งมอดิฟายซันซาวรีไซน์และกระบังครับ ศรีสุภาคาโดซาชมรมคนหูเหล็กครับทีมงานมอเตอร์ไซค์สายบันเทิงสองล้อ วันนี้พี่เก๋ใจดีครับเสียเก๋เสียเก๋ พลิกผันจากเด็กมอไซค์ขับวิน กลับกลายมาเป็นเสียได้เลย